จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ แนวทางในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราในวันนี้เดินบนนะคะเดินเฉพาะหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยและหลักสิบบนของเรานะคะท่านผู้ชมขอแนะนำสูตรคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เอาหลักแสนสองครั้งนะคะบวกหลักสิบครั้งที่สามนะคะท่านผู้ชมบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นของเรานะคะเดินหลักร้อยและหลักสิบบนของเราในสูตรคำนวณนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลักแสนสองครั้งนะคะท่านผู้ชมแปดคูณสอง สิบหก สิบหกบวกเก้านะคะยี่สิบห้า ยี่สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะ ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ดสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์ห้าหนึ่ง สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขห้าเลขหกและเลขเจ็ดผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะศูนย์ห้าหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะ เลขห้าในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรนะคะ สามตัวบนออกศูนย์ห้าหนึ่ง เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนสองครั้งสองคูณสองได้สี่ สี่บวกแปดนะคะสิบสอง สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกหนึ่งนะคะได้สาม สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่ สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สี่ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองเลขสามและเลขสี่ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนสี่ศูนย์สี่เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สี่ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนสองครั้งห้าคูณสองได้สิบ สิบบวกสี่ สิบสี่ สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะ สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหกหกหนึ่ง สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่เลขห้าและเลขหกผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมานะคะหกหกหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณนะคะเข้ามาใน ตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกหกหกหนึ่ง จากลำรับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนสองครั้งเก้าคูณสองสิบแปด สิบแปดบวกศูนย์ก็สิบแปดนะคะได้เลขเด่นแปด แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้า เก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าสี่ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขแปดเลขเก้าและเลขศูนย์ผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนเก้าเก้าสี่เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะ เลขเก้าในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนตามสูตรนะคะ สามตัวบนออกเก้าเก้าสี่ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนสองครั้งหนึ่งคูณสองได้สอง สองบวกแปดนะคะได้สิบ สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สองสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามศูนย์สาม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินหลักร้อยและหลักสิบบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขสองผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะสามศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนตามสูตรสามตัวบนนะคะออกสามศูนย์สามนะคะ เลขศูนย์นี้นะคะคืองวดวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ สำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเดินหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักแสนสองครั้งนะคะสองคูณสองได้สี่นะคะท่านผู้ชมสองคูณสองได้สี่ สี่บวกเจ็ดนะคะได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดเลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สามสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นของเราในวันนี้นะคะเดินหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขหนึ่งเลขสองและเลขสามนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรเดินบนของเรานะคะท่านผู้ชมในงวดวันที่สามสิบธันวาคมนี้เดินเฉพาะหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขหนึ่งเลขสองและเลขสามนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนนะคะ แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ